แม่งหมุนน่ะ
เออใช่
โหกูตายแล้วงานนี้โอ้ยพอแม่งหายหมุนเนี่ยเผื่อขอหน่อยดิ
อืม
เติมหน่อยเติมเติมโอ้โห
แล้วที่ปฏิญาณไว้อะ
พูดไปอย่างนั้นโอ้โหแม่งสุดยอด
เพื่อ
เพื่อ มันได้ feel มันได้
เออเออ
feel ไงแล้วเราเพิ่งออกมาใช่ไหมแต่อย่างอื่นคิดว่าในใจไม่เอาละเอาแค่นี้
เออ อืม อ๋อก็คือว่าคิดไว้ในใจแล้วว่า
คิดคิดไว้ว่า
ที่เหลือที่เป็นสิ่งผิดของผิดของผิดกฎหมายนี่คือว่าไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
ไม่ยุ่งแล้ว
ไม่ยุ่งแล้ว
อืมแต่ยาวไอ้สายเขียวอย่างนี้
อ่าเขียวก่อนเขียวก่อนเออพอได้อยู่แล้วอย่างอื่นไม่เอาแล้วไม่ไม่ได้เดี๋ยวสุดท้ายก็เพื่อนมาก็เลยถามมันพูดเล่นๆว่าเฮ้ยเพื่อนมึงมีเหรอวะโหหนูผมกูขอดูหน่อยกูไม่เอาเฮ้ยหนูผมให้ไม่ได้จริงให้ได้แค่ครึ่งเดียวบอกไม่ใช่กูขอดูเฉยๆกูอยากเห็นกูไม่ได้เห็นนานแล้วเฮ้ยว่าตอนเนี้ยมันเป็นแบบไหนวะเออรูปแบบเม็ดมันแบบว่ารูปแบบ
อ่าพอได้อยู่ อืม เออ เออ พิมพ์สวยพิมพ์สวยหรือเปล่าอ่า
พิมพ์แบบไหนเออหางเฉียงหางตรงแบบแตกหรือไม่แตกอะไรอย่างเงี้ยขอดูเฮ้ยผมให้ได้แค่ครึ่งเดียวนะเพื่อน
อ่า อ่า อืมก็อยากจะให้แค่ครึ่งเดียวอีก
เออแล้วเขาก็ฟังออกมาเขามีอยู่แถ